ไม่นะ วันนี้
สองนะคะ เลื่อนไปแล้ว
มันอยู่ทางไหนประตูน่ะ
ประตูอยู่ฝั่งนี้
โอเค
จ้า พี่เน่งบอกให้รออยู่ตรงนี้ มาแล้วค่ะ มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยจะไปขวางทาง
ไอ้ดูแม่ เฮ้ย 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 แกล้ง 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 เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ แม่ มันจะติดตรงถนนเขา
คุณลำพวน พี่มาจอดพี่ ว่ารถตรงนู้นน่ะ มันรถกับรถ
มันตรงกับรถ ออกมาแล้วค่ะ
จอดท่านเลยบอก
สวัสดีป้า สวัสดีลุงด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนเด้อ วันนี้เด้อ ทั้งวันเลย นั่งทั้งวันเลย
ครับผม
หาตั้งกล้อง หาตั้งกล้อง
ป้าลืมขาตั้งกล้องนะครับเนี่ย
นุไม่เอากลับ
อ้าว ไอ้หนูเหรอ โอ้โห โทษ โทษแล้ว
อันเอามาของแม่นะ อันกินน่ะ
มา มาจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อ มาให้กำลังใจลุงป้า
หมดแล้วบอก มีค่ายกมาอย่างนั้นคุณเมื่อตอนนั้น
ไม่ใช่ช้าง
เอาลูกไปอันนั้น
ครบหรือยังครับ
ลูกไปกับนาที
มีใครอีก
ตาเหรอ ตา ตา ตานู่น ตา
ตา
เออ ตาขึ้นกับแม่ที
อ๋อ ตาไปกับพี่นาที
นั่นหมดแล้ว
จ้า หมดแล้วค่ะลุง
เจอกันที่บ้านนะคะ
เจอกันที่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันที่บ้าน
โอ้ย เอาถึงแปด
ทางมันแคบ เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวคันหลัง
เนี่ยค่ะ
ไปเจอกันที่บ้าน
นะคะ ตอนนี้นะคะ
แล้ว
เรากลับกกอกจ้า
ลาทุกคนกลับบ้าน
กลับบ้าน กลับบ้าน รักรออยู่
นี่
อ้าว ข้างหลังบนรถป้าสำลาบอยู่มัน
รักรออยู่ ลุงบอกว่ากลับบ้านนะ รักเรารออยู่ ค่ะ เขามีลูกๆ เรารออยู่นะคะ
พี่เฟื่อง พี่จันหอม เขาไป โอ้ เขา พี่จันหอมไปยัง จันหอมเขาอยู่นู่น ไม่ ไม่ พี่จันหอมไปยัง ตามไม่ไป พี่เฟื่องขึ้นได้นะเนี่ย
รถ
พี่จันหอมเขาก็ยังไม่ไป ยังไม่ไปกันนั่นแหละ เออ เออ เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ดอกไม้ช่อ อ๋อ มีดอกไม้ มีดอกไม้มา มีดอกไม้
มีเช็คใช่ไหม เช็คด้วยเหรอ โอเค
ขอบคุณ FC
มาเอาเสียบ
ทุกช็อตเลย
ดอกไม้นะคะ
ใส่แว่นตาอ่านไม่ออก มืด ดอกไม้ช่อนี้มอบเป็นกำลังใจเล็กๆ เราจะจับมือผ่านไปด้วยกันนะ ลุงพลป้าแตนอยู่ข้างๆเสมอ โอ้สตอรี่ จิมมี่เรื่องจริงและพีที
ยูทูบเบอร์
อ๋อ ยูทูบเบอร์เหรอ โอ้ย ตัวยูวะนี่ สายตาป่าให้หมดนี่ ยูทูบเบอร์ YTB ขอบคุณค่ะทุกคน
นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ รับดอกไม้นะคะทุกคน
ดอกไม้เอาช่อดอกไม้มาเบิ่งให้ดู
นู่นป้า
ถือไว้ก่อนป้าถือไว้แป๊บนึง
ช่อดอกไม้สวย
ฮะ
นี่ค่ะ
นี่ให้ลุง
เออ
นี่ให้ลุงให้ลุงแต่ป้าถือไว้ให้ลุง
อืม
อยู่ที่รักถือก็พอแล้ว
เย้ได้กลับบ้านแล้วจ้ากลับบ้านเรา
เพราะว่าลุงขับรถอยู่ กลับบ้านเราค่ะรักรออยู่
กลับบ้านเรารักรออยู่โอ้ยสมนาวที่เพเอ้ยเอาไปทั้ง
จ้ารักรออยู่ค่ะ
พี่ดูก่อน
คุณก็
โอ้จะไปหนาวได้ไงพ่อก็ร้อนเหงื่อแตก
นี่ค่ะ
มันพัด ก็คือหัว
นี่นะคะ
แม่
ได้ไหม
เออพี่ต่ายเออโอเคเห็นแล้วสวยมากค่ะดอกไม้สวย
นี่นะคะดอกไม้
อืม
เรากำลังเดินทาง
ข้าวกันไหมอ่ะ
ลุงถามว่าหิวข้าวกันไหม
ไม่หิวค่ะกลับเลย
กลับบ้านเลยลุง
เด็กๆรออยู่
จะค่ำจะมืด
ใช่ค่ะกลับบ้านสมาชิกในรถเราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
แบบนี้แล้วชื่นใจเลยค่ะ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตาชาญ ตาชาญ
ใช่ค่ะพี่จีนพี่มารุเสร็จแล้วค่ะจากกำลังกลับบ้านค่ะ
ตาชาญไปแล้ว มาคันหนึ่งไปคันหนึ่งแล้วตาชาญ
นะคะคิดถึงค่ะบรรยากาศนะคะ
ไปคุณนาที คุณนาทีชวนไปแล้ว
บ้านกัน
พอฝนตำหุ่งท้าไปทุ่งเฮาหอนเนาะ
คุณสุนันท์
จ้าที่ฮะ
จ้าทุกคนขอบคุณนะคะ
เออบ่ แม่เมย์ล่ะ
เดี๋ยวจะคือหอดสะก้อน
ตำหุ่งเข้าหอนมา
อืม
ค่ะปลอดภัยนะคะปลอดภัยนะคะป้ารักป้าแล้วนะคะ
ป้าบอกว่าหิวกินส้มตำแล้วนะฮะตอนนี้
อ๋อซื้อ
ขอบคุณทุก
อะไรนะ
ไป
กำลังใจบวกนะคะขอบคุณมาก
เมื่อกินข้าวอื่นพุ่นละ
กลับไปกินข้าวที่บ้าน
นะคะ
ป้า
รักรอ
ไปกินข้าว
มันได้
อยู่
เที่ยงเลย
ป่าอยู่ไปอันนั้นก็ทอดก็ได้ปลานิลทอด
นะคะป้าหิวกินส้มตำค่ะ
สวัสดีค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ
กลับบ้านเรารักรออยู่กินอะไรนะ
ต้มไข่ ข้าวต้มไข่ตอน
ตาม
ต้มไข่
ไข่ตอน
ไข่ต้ม
สู้ๆจ้าลุงเป็นกำลังใจให้คุณพุทธ
ไข่ต้มกับอะไรนะ
กดไลค์ให้
channel สวัสดี
ส้มตำเนาะ
นะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวร้อน
คุณกิ๊กนะคะปลอดภัยวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
พี่เล็กสวัสดีครับคุณตาสวัสดีค่ะ
ตำแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆนะ
ดอกไม้อยู่ข้างหน้าคุณค่ะ
นี่นะคะ
ไม่มีข้าวเหนียวก็หุงข้าวก็ได้
ให้อภัย ค่ะ
มือหอด
โอ้ย
เอามือหอดบ้านก็ไหนเขานะ
มันลกมันโยกพี่เนาะเราขึ้นรถแล้วนะคะ
หุงข้าวใหม่เนาะ
ไปสวดมนต์
ค่ะ
ที่โคกสูงกันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
คุณสาวเล็กขอบคุณนะคะส่งหัวใจบอกมาให้นะคะลุงยิ่งดู ลุงเป็นไงบ้างคะ ลุงสบายสบายค่ะ ลุงบอกกลับบ้านเรารักรออยู่นะคะ คุณจิ๋วขอบคุณนะคะคุณรัตนาขอบคุณนะคะ
บอกเลย
บอกเลยป้าลำแล้ว
รับแล้วป่ะ โอ้ย
คุณดมสวัสดีค่ะ
อาหารแรกนี่เฮ้ยตำมะฮุ่ง
เป็นไงบ้างสวัสดีค่ะ
ต้มไข่ข้าวเหนียวร้อน
กำลังจะกลับบ้านกันค่ะ
พี่
ยุบมุกอยู่ตอน
ป้า
ๆ
นี้นะ
น้องสวัสดีค่ะ
ต้มเอาแต่มุก
จริงเล็กธนบุตรขอบคุณนะคะ
ๆโทรมาเอา
มาให้มันมาเข้า
ตำมะฮุ่งต้มไข่
ให้มันมาลูกเข้าน้องหอด
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
มาข้าวหอดทุ่ง
เออมาอยู่เอิญ
นะคะ
เรื่องไม้ค่ะ
มือหอดยังหลับอ้อไปเอา
ค่ะเรื่องไม้ค่ะ
ยังหลับอ้อไปเอา
ไม่ทันบอก
ค่ะเรื่องไม้
พอเราหุงข้าวก็ได้ค่ะ
แม่สุรพีนั่นแหละค่ะ
เออหุงข้าวเอาหุงข้าวเอา เอ จ้าจ้า นึ่งข่าวก็ท่านแล้วอ่ะ บ่ได้มา เออ หุงข้าว
พี่วันสวัสดีค่ะ
ข้าว
พี่วันสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ลุงป้ากลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย สวัสดีค่ะ
ไม้ที่ลุงชอบ
ไปผลไม้ที่หนึ่งค่ะ อ้าว น้องเมย์ค่ะ เหนื่อยกันเยอะเลยนะวันนี้ อ๋อ ไม่เหนื่อยค่ะ